ตั้งใจผลิตรู้ไหมว่ามุกแต่ละล็อตอะค่ะ รอบเก็บเกี่ยวแค่ปีละครั้ง
ครับผม
แล้วพี่มิวไม่ใช่ว่าจะมาได้ตลอดเวลา เราต้องเตรียมสินค้าต้องเตรียมหลังบ้าน
อ่า
ต้องเตรียมมุกบางปีก็คือไม่ได้ผลผลิตก็คือไม่สามารถได้ขายอะ
ครับ
อื
แต่ว่าเนี่ย
ม
จัดมาให้วันนี้
พี่น้อง
ถูกแน่นอน
ใครอยากได้มุกหลักร้อยฉันจะขอพี่มิวเองนะครับวันนี้
อ่า
ขอหนึ่ง
เตรียมมาเลย
หัวใจหน่อยเร็วขอหัวใจรัวๆหน่อยหัวใจรัวๆอ๋อ
อ่ะทุกคนขอหัวใจ200,000ดวง วันนี้หลักร้อยก็น่าตกใจนะและมันเจ้าของแบรนด์มาเองนะครับจากแหล่งต่างๆว่าจะออสเตรเลียฟิลิปปินส์นะครับ
600,000
เพราะว่า
แล้วก็เอเชียตะวันออก
น้องบิ๊กจำได้ไหมที่เรามาวันก่อนก็ขายดีมากต่างหูอะไรเงี้ยออกไปเยอะมาก
โอ้ตอนนั้นแม่ผมมา
ว้าว
นานแล้ว
ใช่คุณแม่มาด้วย
อันนี้ 690,000ทำไมถึงเป็นราคานี้มุกแท้จ้า
เออ ครับผม
ค่ะ
ไม่ใช่มุกอันยุตลาดอัน
เมียต้องอธิบายก่อนว่าตัวนี้คือเซาซีเป็นไข่มุกน้ำเค็มนะคะจากออสเตรเลียค่ะเป็นสายพันธุ์
ประตูน้ำดิ พี่เอาไป ออสเตรเลียอู้
โอ
เซา
ย้
ยทุกคน
สวยมาก
ดูใกล้ๆ
สวยจริงๆนะ
ทุกคนต้องบอกว่า import จากออสเตรเลียเลยทุกคน
แล้วเนี่ยคอผมอยู่เท่าไหร่พี่
เส้นนี้ละค่ะ
เฮ้ย ทุกคนเห็นไหม
ในคอเท่าไหร่เนี่ยพี่หลักเท่าไหร่เป็นหลัก
พี่หมิวในคอของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะบอกเลยว่าเป็นมุกที่มีความเป็นสีทอง
ครับ
โดยเฉพาะไข่มุกสีทองเขาบอกว่าเป็นมุกจากฟิลิปปินส์
ครับ
แล้ววันนี้อยู่ในคอผู้ใหญ่ยังไงครับพี่มิว
นี่สีทองฟิลิปปินส์ เนี่ยถ้าสายพันธุ์เดียวกันเลย
ครับผม
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่นั้นเป็นสีทอง
สายพันธุ์เดียว สีธรรมชาติ
อันนี้คือเราไม่ได้แต่งสี
คือพี่มิวจะบอกก่อนว่าถ้าน้ำจืดทำสีนี้ไม่ได้นะ
ครับ
สีนี้ไม่มีนะถ้าเราเจอในน้ำจืดอะแน่นอนสีทำขึ้นมา แต่ถ้าต้องการสีธรรมชาติก็ต้องฟิลิปปินส์เท่านั้นน้ำเค็มเท่านั้น
อันนี้คือเกิดจากธรรมชาติของ
สีธรรมชาติ
มุกเลย
100% เพราะว่าเนี่ยตัวเองเนี่ยแค่ใบ GIA เนี่ย ก็คือมั่นใจได้เลยถ้าคนเล่นมุกจะรู้เลยถ้า GIA เนี่ย ก็คือยืนยันและการันตีด้วยสถาบันระดับโลก
ว้าว
ค่ะ เนี่ยเส้นนี้เลยสีทอง
พี่โชว์นิดนึงได้ไหม
ทุกคนใกล้ๆนะครับทุกคนนะครับจะมีใบนะครับอันนี้จะเหมือนเป็นใบ
ใช่
cer นะครับ
ใบ cer ใช่ค่ะ
GIA นะครับต้องบอกว่าเป็นสถาบันที่การันตีว่านี่คือมุกแท้
ใช่ค่ะ
นะครับจากนานาชาติเลยผู้ใหญ่เคยไลฟ์อะไรที่แพงขนาดนี้ไหม
เป็นไลฟ์ครั้งแรกที่แบบ วันนี้เราแพงสุดแล้ว
พี่มิวเอางี้ได้ไหม
ปีนี้นะในรอบปีนี้
ถ้าใครเกิดกดเส้นนี้ขึ้นมาอันนี้คือปรากฏการณ์ TikTok เลยนะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับจะขออนุญาตอันนี้ยังไม่ได้ถามเจ้าของเลยนะพี่อเล็กด้วยความที่เป็นพิธีกร
พี่จะพูดอะไรพี่จะต่อรองพี่จะต่อรองอะไรพี่จะต่อรองอะไร
จะพูดว่า จะขอให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปส่งด้วยตัวเอง
แต่ต้องขายได้เส้นนี้นะ
แต่ต้องเป็นเส้นนี้นะ
เป็นเส้นนี้เนาะ
อยากรู้จังเลยใครจะเป็นคนคนนั้นได้ไหมคุณ
อันนี้คือบอกเลยว่าแท้แน่นอนเอาคอไปวางเสร็จการันตีเลย
การันตีได้เลยค่ะ
เอาคอและหัวไปวางเสร็จโต๊ะเลย
ครับ
กว่าที่เขาจะรับอ่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่เช็คนะเขาต้องเช็คก่อน
ใช่เช็คจนเหนื่อยเช็คแล้วเช็คอีกเช็คจนเมื่อยจนวิน
ใช่
วันนี้ 5,000 คนกดหัวใจกด แชร์รัวๆนะครับผมเดี๋ยวจะขอเพื่อนแบบราคาพิเศษพิเศษเลยอันนี้ราคาเท่าไหร่นะฮะ
อันนี้ 690,000 บาท
600,000 บาท
และตอนนี้มีคนบอกว่าปักตะกร้าด่วนแสดงว่ายังไง
ใช่
ผู้ใหญ่ตอนนี้เขาอยากเป็นคนคนนั้นที่เป็นหนึ่งเดียว
เดี๋ยวว่า
ว้าเอาดี
ผมจะไปส่งเองไงนะ
ถ้าเส้นนี้ก็
ๆไปส่งเอง เดี๋ยวพี่อเล็กไป recap ด้วยนะ
คือน้ำเค็มอ่ะมันไม่ได้มีแบบว่า
เดี๋ยวจะไปทำข่าวเลย
ครับ
หลายชิ้นหลายเส้นเหมือนกันอะไรเงี้
ครับ
ครับผม
ยมันต้องชิ้นต่อชิ้นแล้วใบ
ครับ
cer ก็ต้องเล่มนั้นด้วย
ครับผม
ค่ะรหัสเอยใบ cer number อะไรเงี้ยมันก็ต้องสำหรับเส้นนั้นโดยเฉพาะ
ครับ
เอางี้เราขึ้นตะกร้าได้เลยไหม
ดี
ดีไหม
ยังไงนะคะหลังบ้านว่า
เอาไหนก่อนจะเอาไหนก่อน
อันไหน
เอาไหนก่อนตอนนี้ทุกคนขอตะกร้าแล้ว
ได้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งกำลังมา
โอเค
พี่มิว
อันไหนก่อน
เมื่อสักครู่นี้มีคนบอกว่าราคาหลักร้อยมีจริงใช่ไหม
ได้เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดหลักร้อยลูกค้าเลย
อ่ะมา
ราคาหลักร้อยมีจริงหรือเปล่าหรือว่าตั๋ว
คุณพี่
พี่น้องตั๋วหรือเปล่า
ตัวไหนครับพี่มิว
โกหกหรือเปล่า
นี่ เดี๋ยวเราดูว่าหลังบ้านเขาจะปักอะไรให้เรา
เดี๋ยวนะ พี่อันนี้คือแหวนเหรอ
ให้ลูกค้าดูหน่อยได้ไหมมิ้วภูมิใจนำเสนอตัวนี้มาก
คือผม
พี่มิวสวยมาก
ตอนเข้ามาคือมันกี่พันเนี่ยพี่
ถ้าตัวนี้
ไม่ใช่เป็นหมื่นเลยเหรอเนี่ย
ราคา คือเอาจริงถ้าเกิดว่าเป็นเม็ดเม็ดเดียวแบบนี้ถ้าเราเดินเข้าช็อปไปยังไงก็ราคาครึ่งหมื่นอ่ะ
เฮ้ย
ต่อเม็ดอะครึ่งหมื่นแต่วันเนี้ย
เอ้ย
ผู้ใหญ่สวยมาก
พี่มิวทำโปรให้ พี่มิวทำโปรให้
พี่มันคือมุกที่แบบเราไม่ได้ดัดใช่ไหมเป็นมุกธรรมชาติใช่ไหมเป็นส่งนี่เลยใช่ปะ
ธรรมชาติเป็นทรงเอลิคูล่าทุกเม็ดบนโลกใบนี้ไม่มีเม็ดไหนที่เหมือนกันเลย
อ๋อ ตัวนี้เหรอที่เขาบอกมุกเอลิโกล่า
ใช่ค่ะ
ที่เป็นมุกที่จะมีสไตล์ที่เป็นรูปแบบของใครของมัน
ใช่
ใช่ค่ะ
มีหนึ่งเดียวในโลก
ใช่ค่ะก็คือหมายถึงว่าแต่ละเม็ดอะค่ะแม่หอยคนละตัวคือไม่มีเม็ดไหนที่เหมือนกันเลยนอกจากมีความคล้ายเท่านั้นเองค่ะ
ดูสิ
ว้าว
สวยมาก
ธรรมชาติทุกคนอยากให้ทุกคนมั่นใจ
วันนี้ขออนุญาตกดราคา
พิมพ์แบบไม่ได้นะถ้าจะมาแบบครึ่งหมื่น
พี่ขอ
ได้
วันนี้ผมขอคนที่เร็วระไว
ได้
คนที่อยากให้คนที่คุณรักได้ใส่มุก
แต่ว่าจำนวนจำกัดเนาะพี่มิวเตรียมมาแบบอาจจะไม่ได้เยอะมากเราทำการตลาด
เฮ้ยแล้วมันปรับไซส์ได้ด้วยพี่
บีบได้เลยปรับไซส์เองได้เลยคือทุกคนใส่
ปรับไซส์ได้
อ๋อ
ได้นิ้วเล็กนิ้วใหญ่ใส่ได้ทุกคนค่ะ
เห็นไหม ปรับใส่ได้
คือแบบเชียร์ตัวนี้เชียร์จริงๆ
เอาอย่างนี้ ราคาก็คือครึ่งหมื่น
คือถ้าเกิดว่าเราสมมติว่าไม่ต้องพูดช็อปไหนช็อปพี่มิวเองถ้าลูกค้าเดินเข้าไปอยากได้บาโรเอลิคูล่าสักเม็ดหนึ่งอ่ะ
อ่ะ ครับ
เม็ดหนึ่งอ่ะยังไงก็ 4,500 6,000
ครับผม
แต่เดี๋ยวเราดูเดี๋ยวขอตะกร้าแหวนพร้อมไหมคะเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวดูโปร
อ่ะกดพร้อมกันนะครับทุกท่าน
ให้ลูกค้ากด
จากราคาทั้งหมื่นวันนี้พี่มิวเพื่อ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกคนให้ราคา
ให้ราคาเท่าไหร่ตะกร้ามาหรือยัง
ตะกร้าขึ้นเลยครับทุกคนกดให้ทันนะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะมันราคามันครึ่งหมื่นแล้วนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่มิว
เดี๋ยวอีหลีบอก
699 บาทเกินไป โอ้ย
ทุกคนนิ้วบอกเลยนะ
เฮ้ยเธอมันมุกแท้นะ
ว่าทุกคนต้องเร็วนะเพราะว่าถ้าหมดแล้วหมดเลยนะบอกเลยนะ
พี่มิวผู้ใหญ่สวยมาก แล้วเหมาะกับเสื้อผ้าแล้วเวลาคุณขึ้นเวทีเนาะ
อันนี้ขนาดอายุ25ใส่ซะนี่ แก่ไหมเราไม่แก่เลย
ไม่แก่
ดูดีมากเลยอ่ะคือแบบ
ดูหรูดูแพงดู luxury
ตัวเองดูเดี๋ยวนะคือผู้ชายใส่ได้
ครับ
แม่แม่ท่านไหนที่บอกว่ากลัวว่า
ดูรวยมาก
ใช่
นิ้วใหญ่ใส่ไม่ได้ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่า
ครับ
อ่ะ
มันปรับได้
พี่ปรับให้ตัวหน่อย
อ๋อมันปรับได้อ่ะสมมุตินะครับทางผู้ใหญ่เนี่ยจะซื้อให้กับน้องเบสนะ
แน่
อุ้ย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 
เจ้านี่ก็ได้เนาะ
ไม่ มันมีหลายแบบมีทั้งสร้อยมีทั้งแหวนสมมุติว่าเขาจะ
ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
สวมแหวนกัน
ครับ
ผู้ใหญ่ไม่ต้องกังวลเลยว่านิ้วนางเวลาสวมใส่เนี่ยมันจะอุ้ย มันจะไม่พอดี
นิ้วนางข้างซ้าย
สาม เออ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 
จองไว้ด้วยแหวนสแตนเลย์
เออ
ระหว่างรอแหวนเพชร
เออ
ใส่แหวนมุกไปก่อนจ้า
เออใส่แหวนมุกครับทุกคนรีบกดเลยนะครับในราคา699 บาทโว้ย
คนลูก พี่น้องตอนแรกเคยเห็นราคาว่าเพิ่นเปิดเบิ่งอยู่ว่าประมาณ 3อย่างตอนแรกคิดว่าจะลดมาประมาณ
เฮ้ย ครับผม
3,900 ฟาดขาย 3,900
เขาบอกพี่เล็กเสียงในหัวดังมากใช่ทุกคนก็คิดเหมือนผมใช่ไหม
คืออยากให้ทุกคนจดจำจริงๆ
ครับผม
699 บาทส่งฟรีไหมครับ
ส่งน่าจะมีโปรส่งฟรีอยู่นะน้องแอดมินขามีไหมโปรตอนนี้ส่งฟรีไหมตอนนี้มี
699 อ่ะ สวยมาก
ส่งฟรี
หุยรับจ้ารับจ้าจังเลย
เฮ้ยทุกคนรีบกดเลยนะครับ
กดนะทุกคนต้องกดนะ
พี่
มันมี3สีนะเข้าไปเลือกสีได้เลยค่ะ
ครับผม
มีขาวมีม่วงแล้วก็มีพีชนะทุกคนกดเลือกสีเองตามใจเลย
อันนี้จะเป็นสีพีช
แล้วไฟจาก แดดดูสิเข้ามาดูส่องกับแบรนด์ดูสิ
ดูสิ
มิวอยากให้กดไปคนละสีทุกสีอยากให้ได้ทุกสีนะ
มันปรับไซส์ได้เด้อ
ครับ
มันปรับได้จริงๆลูกค้าเรา
เนี่ย ปรับได้
แล้วสวยไหมผู้ใหญ่ใส่อะสวยไหมผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้จริงๆค่ะ
ทุกคนเหมาะมาก
แล้วมันน้องว่าเก๋มาก
สำหรับใครที่อยากหาของขวัญให้คนที่คุณรัก
ใช่ใช่เพราะว่าตัวนี้ใกล้จะสิ้นปีแล้วมิวบอกโอ้ดีใจมากที่ผลิตทัน
โอ้โหคน ใช่
ใกล้จะ
699 699ต้องมาปรับไหมเขาบอกมันปรับได้
เองได้เลยค่ะลูกค้าซื้อไปคือปรับได้เลยเราปรับมาตรฐานไว้ให้
มันปรับอ่ะพี่ลองยืดๆเลย
ลองยืดนะ
ใช่ค่ะเลิศ
เลิศมาแล้ววันนี้เนี่ยมีแบบเขาเรียกว่านางเอก
ใช่ เดี๋ยวนะ
จากดิสนีย์หรอเขาเป็นตำนานของหอยมุกเลยนะ
คือ ใช่ ใช่
ไม่ค่ะวันนี้ต้องบอกว่า มุกจริงไม่จริงอ่ะจะมีผู้เชี่ยวชาญมาดู
ทุกคน
พี่อเล็กเชี่ยวชาญแค่ไหนถึงจะมาดูมุกได้
ต้องบอกว่าเขาต้องอยู่ในทะเลลึกวันนี้เราให้น้องเขาขึ้นจากแหล่งทะเลน้ำลึกจาก Southeast Asia ตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงทะเลอันดามัน
ค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญวันนี้จะมาตรวจสอบให้เลยจะมายืนยันการันตีว่านี่คือมุกแท้
แท้แน่นอนค่ะ
ดังนั้นพร้อมไหม
ผู้หญิงใส่ได้
ใส่ได้
ผู้ชายใส่ได้
699
ทุกคนรีบกดรีบกดเดี๋ยวเราจะให้ผู้เชี่ยวชาญมาแล้วตอนนี้ทุกคนครับตอนนี้เหลืออีกเพียงแค่100เส้นสุดท้ายเร็วๆ
กดแล้วยังม่วงกดแล้วยัง
ทุกคน
เลิ
ก่อนที่ผู้เชี่ยวชาญจะเข้า
ศ
เดี๋ยว ระหว่างรอระหว่างกดแบนเนาะตัวนี้ตามมาแน่นอนอันนี้หลักหมื่น
ครับ
ใช่
จะกดมาให้หมดเลยหลักหมื่นจะกดราคาแล้วใหม่พี่น้องเลย
จะทำราคาดีให้เลย
จะขอราคาเลิศเลยมือนี่นะครับ
วันนี้ต้องราคาดีเท่านั้น
699สวยจริงดูพี่
สวยมาก
ขนาดผู้ชายใส่ยังอย่างนี้เลย
ใช่ อ่ะทุกคน
ผู้ชายใส่สวยผู้หญิงก็ใส่สวย จากราคา
นะ
ใช่แล้วมันปรับความกว้างความเล็กความใหญ่ได้ปรับกว้างได้ใหญ่ได้พี่น้อง
ดูสิเนี่ยถ้าเขาซื้อให้กันแล้วว่าใส่
ตอนนี้ตะกร้ามาเรียบร้อย
นิ้วนางข้างซ้ายด้วยอ่ะทุกคนดูดิ
มาแล้วเหรอ
นะครับปังอ่ะและตอนนี้ก่อนที่เราจะเปิดตัวผู้เชี่ยวชาญขออนุญาตเป็นสร้อยเดี๋ยวเราจะผู้เชี่ยวชาญใส่ขอราคาแบบจึ้งๆนะถ้าจึ้งปุ๊บเดี๋ยวเอาผู้เชี่ยวชาญมาใส่ให้
พี่มิวแนะนำตัวนี้ พี่มิวแนะนำตัวนี้ว่าทุกคนต้องกด
ครับผมตอนนี้ยังไงครับพี่มิวครับ
ตัวนี้เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนว่าคุณจะได้มุกไปแบบ
ขอ power bank หน่อย กลับมาเดี๋ยว
นี่เกือบทั้งทะเลค่ะ
เฮ้อ
เนี่ยค่ะหอยแบบต้องใช้แบบหอยกี่
กี่ตัว
น่าจะ ใช่
กว่าจะมาเป็นไข่มุกแบบนี้ถ้าทั้งทะเลแบบนี้มันหลายหมื่นไหมพี่
ใช่ค่ะนี่ ใช่ค่ะคือตัวนี้ให้ดูใกล้ๆก่อน
แต่ต้องพิเศษได้ FC นะ อ่ะมา
แล้วดูร่องรอยธรรมชาติเขาไม่ต้องกังวลแท้แน่นอน
คือมุกจริงไม่ มันไซส์ไม่เป๊ะไงเพราะว่ามันมุกจริง
ใช่ตัวเองดูใกล้ๆเลยนี่แล้วเดี๋ยวเรารอกด
พี่น้อง มุกมัน ไซส์ไม่เท่ากันนะเพราะว่า
โอ้โห
มันเป็นมุกธรรมชาติของจริงแล้วก็ของแท้มันจะไม่ใช่ออกมาจากเครื่องที่แบบว่าผลิตเอาอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ทุกคนเขาบอกสวยมากอ่ะมุกทั้งทะเลแบบเนี้ยถ้าใครบอกว่านอกจากแหวนแล้วอยากได้สร้อยแบบเนี้ย
คือเอาไปเข้าเซตกันได้ค่ะ
พี่มิว ขอราคาพิเศษได้ FC ผู้ใหญ่นะ
ตัวนี้ปกติถ้ามิวขายหน้าร้านนะคะคือร้านเราอยู่ที่กระบี่ใช่ไหมคะเราจะขายส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าต่างชาติเนาะเส้นนี้จะอยู่ที่ 6,900 แต่วันนี้ทุกคนขา
แบรนด์หนึ่งวง
ฟังดีๆยังไงครับพี่มิว
เดี๋ยวให้น้องมีตะกร้าหรือยังลูก
อ่ะมา
มีแล้วค่ะ
ทุกคนขาจริงๆเราตั้งใจอยากจะขาย 2,900 นะแต่ด้วยความที่มาถึงมาหาน้องมิกถึงที่
ครับ
มันใส่ได้สองอันใช่ไหมพี่
เลย มิวให้ 999
เกินไป
ถ้าใคร
ทีมงานช่วยกดหน่อยจะไปให้คุณเฟิร์นเป็นของขวัญปีใหม่
เลยทุกคน
แล้วเดี๋ยวอเล็กจะไปบอกว่าพี่เฟิร์นนี่มูลค่า10,000 กว่าบาทแทนคำขอบคุณ
ค่ะจริงๆมันไม่สามารถตีมูลค่าได้
เอ๊ะได้เหรอ
ได้
อ๋อโอเคได้
กดได้ตะกร้าหนึ่งมันมีสองสีนะ
เดี๋ยวนะคือมันใส่อย่างเงี้ยได้เหรอพี่สองเส้นก็ได้ใช่ไหม
ใช่คือเนี่ยน้องบิ๊กสามารถนี่ค่ะ
เฮ้ยสวยมาก
โทษนะคะ
อุ้ยสวย
นี่ ปรับไปได้เนี่ยลูกค้าดูเดี๋ยวนะคะ
คุณ น้องชาย
งานได้นะแม
นี่ เราเดี๋ยว่นะ
ใส่ไปงานบุญงานบวชงานได้หมดเลย
ขอโทษนะคะนี่ เราสามารถปรับได้อย่างนี้เราไล่ระดับกันไปอย่างนี้ได้หรือว่าเราใส่ให้มันสองเส้นเท่ากันอย่างที่น้องบิ๊กใส่เมื่อกี้ก็ได้ค่ะก็คือได้เลยก็คือจริงๆนะอยากให้ทุกคนได้เราจะเป็นของขวัญของฝากใส่เองซื้อฝากผู้ใหญ่ได้หมดอันนี้คือเชียร์จริง
อืม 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 แล้วราคามันดีมากอ่ะ
แม่ค่ะงานบุญงานบวชงานแต่งใส่ได้เลยนะไม่แพง
อันนี้ดีมากนะ
จริง
มากใช่
อืม
ได้จริงค่ะมีสองสีนะมีให้สองสีกดไปทั้งสองสี
ครับผม
สีชายกดสองสีเลย
เพราะว่า ตัวเองดูอันนี้เป็นบาโรก
อ่ะทุกคนดู บาล็อกนะบาล็อกเอลิกูล่านะ
ตะกร้าขึ้นราคาเท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่ลูก
ตะกร้าต่อได้
999เลยเหรอ
999
969
ฮะ
ฉันได้969
อ้าว
969 เดี๋ยวมุกทั้งทะเลแบบนี้นะ
ค่ะ ใช่
969ทุกคนรีบกดเลยจ้า
ไม่จ้าบางคนว่าได้929จ้า
เฮ้ย
โอ้โห
กดเลยสองเส้นซื้อให้พ่อให้แม่
เดี๋ยว
ซื้อให้ปู่ย่า
เดี๋ยวนะ
บางคนได้919
919จริงเหรอ
จริงบางคนได้909
พี่ อันนี้ของจริงนะไม่ใช่ประตูน้ำนะขอย้ำ
ครับ
ร้านไฮโซ
ก่อน
ทุกคนเรามีใบรับประกันให้แน่นอนคุณต้องได้มุกแท้นะคะ
เล
มุกิแท้มัน
ศ มีใบรับประกันด้วยมีผู้เชี่ยวชาญรับประกันให้ด้วยนะคะว่าเป็นมุกแท้นะ
พี่น้อง ใช่ มันจะมาดูเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนกันเห็นไหม
แต่ละเม็ดคือมีความเป็นเอกลักษณ์เลย
เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม หลายคนบอกว่าถ้าวันนี้มีผู้เชี่ยวชาญจากทะเลลึก
โลดอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเปิดตัวนะ
ตัวจริงเลยจากทะเล
ตัวจริงแล้วจะมาสวมใส่มุกด้วยนะเราคอเขาโล่งอยู่
ใช่ ตัวจริงจากทะเล
จากทะเลนี่คือผู้เชี่ยวชาญจากทะเลอันดามัน
และเขาก็คือ
และ
ศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์แอเรียลเลี้ยวดู
ศาสตราจารย์มีนานนท์
ศาสตราจารย์
ดูนะ
ศาสตราจารย์อะไรนะเขาแนะนำตัวแล้ววันนี้ผู้เชี่ยวชาญจากทะเลลึกจ้า โอ้ย
ปา